ขอบคุณนะคุณฮอกเดี๋ยวเจอกันนะอ๋อวิ่งไปละ แจ้งไปละ ฮัลโหล แจ็คกูสวยขึ้นยัง
สวยแป๊บนึงประกบก่อน
อ๋อยังไม่ได้เปิดกระบอก โอเคโอเคสวัสดีฮะสวัสดีฮะพี่อาเฉิน
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณส้มส้ม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้เลยเอ้ยคุณส้มส้ม
พี่ชายหนูด้วยนะคะพี่ชายหนูด้วยนะเขาเป็นเพื่อนคนแรกของหนูในเซิร์ฟ
คุณส้ม ว่าแต่ ว่าแต่สนใจไหมสนใจไหม
สน
ของดีของดี
สนใจไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาเอาอะไรอ่ะ
เอาไหม เฮ้ย
เอาอะไร
ปกติเขาขายกัน1,600นะคุณส้มส้ม ผมขาย1,000อ่ะผมเป็นผู้หญิงนะ
แจ็คแจ็คแจ็ค
พี่แจ๊ค
พี่อาเฉินมาหลอกขายของ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่จริงจริงจริงไม่หลอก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 
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกว่าไงโท
ไม่มีตังค่ะ
ซื้อกล่องไฟผิด
เอาคุณส้ม
อะไรนะ
ผมซื้อกล่องไฟผิด
ส้ม ธุรกิจทั้งนั้น
พี่อาเฉิน
ทำไมอ่ะ
เลยนะ
เอาตังค์ให้หนูซื้อของพี่อาเฉิน
ซื้อมา 100 กล่อง
ฮะ
ได้ไหมล่ะ
100 กล่อง
บ้าแล้วไงล่ะคุณส้มส้มกันผมจะได้อะไรล่ะอย่างนั้นอ่ะ
ก็ได้เงินไงคะได้เงินคืนไงก็ไม่ได้เอาเงินไป
เยี่ยม
เตือน
เฉยๆลอง
มา
ตัวเอง
เข้ามาก่อนสัก 10,000สิ
ของกู
100 กล่อง
โอ้โหเป็นนะ ไม่ได้เฮ้ย ไม่ได้คุณส้มส้ม
<laughs>
เฮ้ยซื้อยาพี่ผมก่อนดีกว่า
เอางี้เอางี้คุณส้มส้มลองซื้อไปก่อนแล้วถ้าไม่ดีเดี๋ยวค่อยมาว่ากันโอเคไหม
เพื่อน
ไม่ได้แล้วสองคนนั้นเขายืนมองอะไร
ผมอยู่นี่อยู่แล้วผมไม่เคยไปไหนผมอยู่นี่แล้วผมไม่เคยไปไหนเอาไหม เอาไปลองก่อนไปลองก่อน
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
เอาไปลองก่อนสอง สองปุก เหรอ
no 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 ไม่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 
ป่าเลขอะไรนะเพื่อนป่าเลขอะไรนะเพื่อน
เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้คุณส้มส้มเคยกินกากหมูไหม
ผมไม่ ไม่ เคยกินค่ะ
อ่ะส้มส้มชอบกินกากหมูไหม
ชอบกินค่ะ
อ่ะ คล้ายๆกันแต่แค่เป็นกระปุกใส
กระปุกใส่ใส่อะไรเอ่ย
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
กระปุกใสเป็นน้ำเป็นส่วนผสมของทำกากหมูปกติที่นี่ขายกัน1,600
ของดี
1,700นี่ผมขายคุณส้ม1,000พอ
แจ็ค
เพื่อนซื้อจากพี่ผมเลย
เอาไปทำอาหารส่งฟู้ดได้
ซื้อดิ แจ็คซื้อดิแจ็คซื้อดิเอา
จาน
โห
มาให้
หนึ่งขายกัน 2-3
ซื้อ
แล้วเอามา
พัน
พี่เฉินมา22 อันแล้วเนี่ยในตัวเนี่ย
ใช่
<laughs> แล้วมึงจะซื้อทำไม
เอ้ยของมันต้องใช้มันกำไรเป็นตัวทำกำไรเลย
มันเป็นหัวเชื้อกากหมูคุณส้มใช่
ไม่ไม่แล้วเอ็ดเวิร์ดกับคุณฮอกคือยืนปากคุณอะไรกัน
มันเป็นหัวเชื้อกากหมู เอายังไงเนี่ยคุณส้มเอาไหม
เอ่
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ตำรวจอยู่ข้างหน้าเรานะบอกตรง
ขอหลบสิ
ตำรวจมากับกู
บังให้อยู่บังให้อยู่
หลบสิหลบสิบังสิบังเดี๋ยวผมใส่เป๋าเกงให้
บังให้อยู่
ไม่
เลขอะไร
ผมใส่เป๋าเกงให้
เอา
เลขอะไรเลขอะไร
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันละ
พันเดียวอนละพัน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 พออนละพันพอเห็นเพื่อนแจ็คไหม
พันหนึ่ง เอออันละพัน
ไม่จ่ายตังค่ะไม่เอาว่าอย่ามาหลอกเงินหนูหนูไม่มีเงินถ้างั้น
นี่
จะหลอกทำไมเรา
พี่อาเฉินก็แค่โอนเงินเข้ามา
ผมมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะผมจะหลอกเงินแค่นี้กับคุณต้มๆทำไมถูกไหม
หลอกอะไร จริงจริงพี่เฉิน
ถูกไหม
พูดถูกปะเนี่ยถูก
แจ็คมึงก็รู้ว่ากูไม่มีเงินปะ
กูให้มึงไป 10,000แล้ว
คุณส้มต้องมาก่อนคืออันเนี้ย
ไม่มี ให้ตอนไหน
มันเอาไปขายต่อได้ถ้ามันขายต่อไม่ได้ผมไม่ให้คุณส้มหรอกถูกไหมล่ะ
ไม่ขายค่ะเอ้ยจับแขนทำ
ไม่ขายค่ะอะไรล่ะ ไม่ได้จับแขนผมหยิบโทรศัพท์
ไม่เอา
นี่ก็หลกลัก
<laughs>
ขอให้ได้ร้องไว้ก่อน
สวัสดีครับพี่เฉิน
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ดีดีบ๊อบ
ขอให้เราหูหลับตาขอให้ร้องก่อน
เฮ้ยเอาดิเฮ้ยบ๊อบบ๊อบ
จะไม่ได้จับอะไรเลย
ไอ้บ๊อบบ๊อบมานี่หน่อยบ๊อบ
อย่ายัด
ยังไงยังไง
ว่าไงพี่
อย่ายัดค่ะไม่เอาค่ะ
ไม่ยะ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบมานี่ดีกว่าน้อง
บ๊อบไอ้บ๊อบดีกว่า
โอเคค่ะร้อนแล้ว
ว่าไงตัวเอง
ใช่แล้ว
ยืนทำอะไรกัน
ยิงหลบฝนครับ
คุยกันภาษาผู้ชายครับต้องยืนในร่มเดียวกันครับ
ยืนในร่มเดียวกันเอ้ยน่ารักอีกแล้ว
ใช่ครับ
สนใจมายืนข้างผมไหมล่ะครับ
ยืนข้างๆอยู่นี่ไง อ่ะอ่ะอ่ะพี่เอ็ดเวิร์ดจะยืน <laughs> พี่ต้องไหวพี่ต้องไหว
<laughs> พี่ท
เรียกว่าน้องฮอกเขาเป็น
พี่ทำผม พี่ทำผมกลัวไปหมดละ
น้องที่น่ารัก อย่ากลัวเลย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่มีใคร
น้องฮอกเป็นน้องที่น่ารักมากครับพี่
ใช่ไหมเอ้ย
ใช่พี่รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เจอ
เมื่อกี้เมาส์อะไรหนูอยู่ปะเนี่ยที่หนูไม่ได้มาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเปล่าครับไม่
เปล่าครับ
เรียกว่าน้องฮอกเขาก็มาถามพี่ไงว่า เราเข้ามาที่นี่นานหรือยัง
อ๋อ2 วัน 2 คืน
จะมาชั่วคราวหรือว่ามาตลอดไปครับ
ก็น่าจะค้างคืนครับ
<laughs> น่าจะมา ก็มาเรื่อยๆอะค่ะมาทุกน่าจะมาทุกวันเลยเพราะว่าตอนนี้กำลังสนุกอยู่เลยอะ
แล้วสนใจมาอยู่ในใจผมไหม
ได้หรือเปล่าคะ
เอาพี่ขอเบอร์น้องฮอกหน่อยได้ไหม
เอาให้เบอร์พี่ชายไว้ก่อน
ได้ครับพี่
พออยากจะมีไว้คุกคามนิดนึง
84511ครับ
มีข้อความเข้าปะวะ
เมมไว้แล้วนะครับน้องฮอกชายเดียว
เฮ้ย
ได้ครับพี่เอ็ดเวิร์ดชายเดียวเหมือนกัน
พี่เสี่ยวตอบ พี่เสี่ยวตอบ พี่เสี่ยวตอบจ้ามา
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่เสี่ยวพี่อยู่ไหนอะ
สวัสดีครับอยู่แลนเหลืองครับ
อ๋อ
ไม่หนุ่มว่าไง
ทำอะไรอยู่อะคะ
เป็นไงบ้างครับ มาเอาเงินครับ
เราไม่รู้สึก อะไรบ้างเหรอ
อ๋อ เอาเงินไปทำอะไรอะ
เป็นไงเป็นไง ความลับความลับ เป็นไงจาก 30,000
หนูอยู่กับ หนูอยู่กับตำรวจตอนนี้
แค่นี้แหละ
<laughs> เราเล่นเราเล่นแต่ก็อยู่จริงแต่ก็อยู่กับพี่เอ็ดเวิร์ดอะครับ
อ่า เอาทำอะไร อ๋อพี่เบิร์ดเอาพี่เบิร์ดเขาทักมาแล้วเขาเงียบถามเขาเป็นไรเป็นไร
เออ ใช่คือกำลังคิดถึงพี่เสี่ยวอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยแต่ว่า
เฮ้ย
พี่เสี่ยวไม่เห็นตอบข้อความสักทีไม่มีเงินเหรอ
ไม่มีเงินให้นะ ตอบไปแล้ว
เนี่ยหลายๆคนเขาก็คิดถึงพี่เสี่ยวกันมากเลยนะ
หลายๆคนหลายๆคนคือ
จริงไม่บอกแต่หลายๆคนเขาคิดถึงพี่เสี่ยวกันนะ
หลายๆคนคืออะไรวะ อ่าแล้วจากเงิน30,000ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว
เออเป็น ไม่เท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าวันนี้หนูก็ไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะ
ไม่ทำงานทำการเลยนี่
ทำหนูไปจีเหล็กมากับพี่เอ็ดเวิร์ดแล้วแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่ทางแต่ก็พยายามทำอยู่
เอ้า
ตอนนี้
ขี้เกียจแล้วจะรวยไหม
ไม่ใช่นี่หนูมาหลอยเงินพี่แจ็ค DW มาได้10,000
อุ้ย DW ไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่
เหรอกลัวเหรอโอเคพี่อยู่แลนเหลืองใช่ปะ
กลัวกลัว โอเคครับได้ครับใช่ใช่เดี๋ยวเอาเงินก่อนโอเคครับอ่าฮะ
แล้ว แล้ววันโอเคแค่นี้ก็ได้ค่ะ
โอเคเจอที่ได้เลยครับโอเคได้โอเคครับ
ครับ พี่เอ็ดเวิร์ดคะ
ครับผม
พี่จะไปหาพี่เสี่ยวปะเขาอยู่แลนเหลือง
หนูจะไปเหรอ
พี่จะไปปะ
เฮ้ย
ไม่แล้วแต่เราเลยพี่ไปได้หมด
ไม่คือ หนูจะไปเพราะว่าเขาบอกว่าเจอกันแลนเหลืองก็เลยไปเจอแป๊บนึงก่อนไปพัก
งั้นซิ่งไปเลยดอม
ปะ ยังไงอะ พี่ฮอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาแล้วจะโทรมานะคะพรุ่งนี้เข้าเมืองแล้วจะโทร
ได้ครับ
แล้วฮอกสุดรอเดี๋ยวเจอกันนะ
มาหา
เจอกันครับพี่เอ็ดเวิร์ดเจอกันนะครับคุณส้มส้ม
เดี๋ยวพี่โทรไปใช้เดียวแล้วเดี๋ยวจัดไป
ไม่สนใจเหรอเพื่อน
กำลังจะไปหาผู้ชายละ
มีของดีมีของดีเพิ่งได้มา
เดี๋ยวไปหาผู้ชายก่อน
ข้ามชายแดนมาเลย
หนูหาพี่ไม่เจอ
อ่า
เอามอไซค์ไปก็ได้หนูซ้อนไป
โอเค
ได้ปะ
ได้ครับ
พี่ชายที่แสนดี นี่ร้องเพลงให้ด้วย หนูขออุ๊ย อุ๊ย หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจหนูจะย่อนะแต่ว่ามันหนูชอบเผล
ตับอักเสบแล้ว
อคลิกเมาส์อ่ะ ขอโทษหนูรักพี่ที่สุด
สวัสดีค่ะ
ต้องไปเจอก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปละโอ้โห39แล้ว
ไม่เป็นไรพี่ไม่โกรธหรอกนะโอเค
โอ้ยอย่าโกรธกันเลยเราเป็นพี่ชายเอ้ยเอ้ย เป็นอะไร <laughs> roleplay 100%
กล้ามเนื้ออ่อนแรงโทษทีครับ
คือโดนต่อยที่หน้าเนาะ หนูขอ หนูขออุ๊ย แต่แขนไม่ไหวใช่ปะ แขนขวาไปทำอะไรมา
จะเลี้ยวไงพอดีจะเลี้ยวแล้วก็
อ๋อ มันไม่มีแรงเหรอ
เดี๋ยวคุณ อ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ไหนอ่ะคนที่ปั่นจักรยานปะ
เจียวเหรอ
เออใช่
ไม่น่าใช่นะ
เสี่ยวหลงเปา ไม่รับแล้วน่าจะไม่ว่างแล้วเห็นเมื่อกี้จะกดเงินไปทำอะไรรู้ถามว่าทำอะไรเขาบอกว่าความลับ
ครับ
เอ้ย
ความลับอะไรว่าไงครับ
ฮัลโหล เปล่าเปล่าเปล่าเมื่อกี้กำลังเล่าให้พี่เอ็ดเวิร์ดฟังอยู่อ่าหนูอยู่ตรงแลนเหลืองแล้วอ่ะพี่เสี่ยวอยู่ไหนอะคะ
อ่า อ๋อพี่โดนที่มาโรงพยาบาลครับรอแป๊บกำลังกลับไป
หรอกำลังกลับมาแน่นะต้มอีกหรือเปล่านี่แค่จะมาทักทายก่อนไปพักเฉยๆเนี่ย
อ่า ได้ได้ไม่ต้มละไม่ต้มละ โอเคไปก่อนไปพักเหรอ
ใช่เพราะทุกคนคิดถึง
งานการไม่ทำเดี๋ยวจะพัก ทุกคนคิดถึง
โดยเฉพาะส้มๆโอเครีบมานะโอเคครับ
อ๋อโอเค รอแป๊บรอแป๊บโอเค
บอกตลอด
พรุ่งนี้ น้องส้มส้มเข้าประเทศไหมครับ
เข้าน่าจะเข้าอะค่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเข้าโอ้มาแล้วนี่
อ๋อ
คือรถอะไรเนี่ยจอดมาจอดนี่มาจอดนี่มาจอดนี้พี่มาจอดนี้พี่
ไง พี่อะต้องจีบสาวสักคนได้แล้วนะแล้วก็เราจะได้เป็นใหญ่กว่าพี่เราต้องช่วยกันหา รู้เปล่าว่าอาชีพเราคืออะไร
ยังไม่ อาชีพคืออะไรครับ
ผู้มีศิลปะทางการพูด
นักไถ่นั่นเอง
แค่นี้เอง ไม่ใช่นักขาย
ไหนพี่เอ็ดเวิร์ดพี่ทักผมมาตอนเย็นแล้วพี่ก็เงียบไป
เออเนี่ย
ขอโทษครับ
เนี่ย
ขอโทษ ครับอย่างนั้นเหรอ ขอโทษครับอย่างนั้นเหรอ ไหนพวกพี่สองคนเงินเท่าไหร่กันบ้างแล้วรายงานหน่อยสิ
เงินที่ให้ไป
30,000 ตอนนี้
เงินที่ให้ไปพี่ไปซื้อรถมาแหละพี่ซื้ออีป๊อปมา 10 คัน
ให้ชื่นใจหน่อย เฮ้ย ซื้ออะไรนะ
เนี่ยรถอีป๊อปนี่ไง
อีป๊อป 10 คัน
รถอีป๊อป 10 คัน มาหลบ หน่อยไอ้ปิงหลบหน่อยเพื่อน
โทษทีโทษที
อย่าทำพี่หนู
อ้าวชิบหายละโทษครับพี่ชายโทษครับเมื่อกี้บอกว่าอยากมีกับรีเลือกคนผมม่วงครับไม่ใช่ชมพูครับดูสีผิด
อ๋อ
โทษครับพี่ชาย
จบละเกือบมีเรื่องเนี่ย
เกือบนอนโรงพยาบาลอีกรอบแล้วกูเกือบนอนโรงพยาบาลอีกรอบแล้วกู
ทำไมเขาดูจังอะ
เออนั่นดิผมก็ว่าแล้ว ว่าไว้ก่อนพี่มีอะไรมีเรื่องอะไรว่าไว้ก่อน เงินไม่ขึ้นเลยนะสองคนฮะ
รู้ได้ไงคะ
อ้าว
แต่พี่รู้ป่ะ
คนหนึ่งได้รถอีป๊อป
พี่เสี่ยวอ่ะเมื่อวานพี่พาหนูไปกินข้าวผัดใช่ป่ะวันเนี้ยหนูกับพี่เอ็ดเวิร์ดอ่ะได้กินตั้งสเต็กน่ะ
ครับ ใช่ดิ พี่ก็ไม่มีเงินเลี้ยงสเต็กหรอกพี่ก็แค่คนจนๆข้าวผัดก็หรูแล้ว
นั่งอีกแล้ว <laughs> นั่งเก่ง
รอบหน้าแค่โจ๊กด้วยซ้ำ
ไม่เป็นไรยังไงหนูก็รักพี่เสี่ยวอยู่ดีค่ะไม่เป็นไรนะ
เศร้า แสดงความรักด้วยการไปทำงานซะ
ไม่เอาอ่ะยังไม่พร้อมไปลองจีเหล็กมาแล้วถามสิ
เห็นไหม เห็นรถไหม ถ้าอยากได้รถสปอร์ตต้องทำงาน
หนูทำงานอยู่
นะครับ
หนูทำงานเกี่ยวกับศิลปะการพูด
ทำงานอะไร
นักพูดนักพูด
ประการพูดอย่างนั้นเหรอ
นักพูด เป็นนักพูด
อันนี้อย่าเดินหนีสองคน
อุ้ยพี่
โอ้นักพูดตำรวจมานะรอด
เพราะอะไรถึงกลัว
เก็บติดคุก ไปตกปลาซะ
ไม่ตกพี่เอ็ดเวิร์ดเขาก็จะไม่ทำหรอก
ตกว่า
ขอฟังแผนอนาคตทั้งสองคนหน่อยมีแผนจะทำอะไรในวัน
ใช่ปะ พี่เอ็ดเวิร์ดก่อนเลยเริ่ม หนูยืนฟัง
อย่าลอกเพื่อน นะ
ไม่ใช่หนูจะยืนฟังไม่ลอกไม่ลอกไม่ลอกจะยืนฟังอยากฟังก่อน
พี่มา เอ็ดเวิร์ดว่าไงพี่
ได้ครับครู
อันนี้เขาของฟรี มา
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ดังสุภาษิตว่าไว้
ห้ามตีเห็นไหม
แผนคือ
ไม่ใช่
ผ่านยัง กลับมานี่ แผนคืออะไรพี่
แผนคือ อยากจะเป็นนักจีทีมชาติ
ที่ทีมชาติ พี่คิดว่าจะทำเหล็กได้กี่อันต่อวัน
สัก20
20 หรอ 20 อย่างนั้นหรอ
<laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่
โอ้ซี่โครงหักแล้ว
ไม่มีสิทธิ์
ให้พูดใหม่เท่าไหร่พี่
20 20
ไม่ใช่พูดคำเดิมให้พูดให้เปลี่ยนจำนวนโอ้โหหอบแล้วโทษทีพี่โอ้โหหอบเลยทีเดียว อย่าชี้อย่าชี้หน้า
อีกที อีกทีเดียวถึงโรงพยาบาลแล้ว
อย่าชี้หน้า
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอา
อ๋อเอา
<laughs> ขอดูค่ะคนนู้นค่ะคนนู้น คนนู้นคนนู้นค่ะ คนนู้นเลยค่ะไม่เกี่ยวค่ะคนนู้นค่ะคนนู้นค่ะ
ไอ้นั้น ส้มๆหน่อยพี่ครับ ส้มๆหน่อยพี่เมื่อกี้
คนนู้นค่ะ
หยุดชี้ยังไม่หยุดชี้หรอ มีไม้นะเว้ย
เมื่อกี้ พี่เสี่ยวเขาเอามือหนูไปต่อยพี่อะพี่เอ็ดเวิร์ดหนูไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย
เก่งได้
ไม่เป็นไรเราถือว่า
นี่จะบอกว่ามือเราจับกันอยู่เหรอเฮ้ยไม่ต้องแตะอ่างได้ไหมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เฮ้ย เอ้ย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 ไม่ชอบจริงเหรอ
แต่อ่าง
พี่เนี่ยไม่เห็นทักเลยดูหน้าหนูก่อน หนูไปทาลิปกับทาแก้มมาแล้วนะ
พี่แบบ ตายแต่เดิมยังไงพี่
อะไรนะครับ
ตายแต่เดิมยังไง น้องพี่ไปทำอะไรมา
เอ่ม ทำสวยมาก นี่ไม่มีใครสวยเกินนี้แล้ว
ใช่ ใครมันจะมา
30,000ที่ให้ไปอยู่กับลิปสติกอย่างนั้น
ไม่ใช่หนูบอกพี่แล้วไงว่าหนูไม่เสียเงินสักบาทเลยวันเนี้ยพี่เซียว จริง
แล้วได้เงินเพิ่มไหม
ก็ได้เงินเพิ่มนะ
เป็นโอ๊ยได้มา10,000นี่ จาก DWO
รู้ได้ อุ๊ยรู้ได้ไง
พึกบอก
อ้าวหนูเป็นคนพูดเหรอขอโทษขอโทษ
บอกเยอะ
โปแลนด์หนึ่ง
บอกเยอะอย่างนั้นเหรอไอเด็กเลวอ๋อ
อืมอืมหลายทีแล้ว
โทษครับโทษครับพี่โทษครับเป็น
เดี๋ยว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 
หลายทีแล้ว หลายไม้อะควักอยู่นั่นแหละ
ไปสวนไม่สู้กัน เท่ดิตอนควักมันเท่ดิ
แต่ก็เท่จริงเพราะว่าหนูหลงรักท่าควักไม้พี่นั่นแหละ ถึงต้องมาหาตรงนี้นี่ไง
งั้นควักอีกรอบ
โหหล่อเท่หล่อเท่วู้ฮู้
ควัก เชื่อแล้วว่า
หล่อ
ทั้งสองคนทำงานมาหนักถึงเวลาพักผ่อนแล้วครับ
ครับจะไปพักแล้วครับ บ๊ายบายนะไปพักก่อน
เวลาครับ พรุ่งนี้หวังว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม
พรุ่งนี้เข้าเมือง ครับเจอกันฮะพี่เสี่ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาหรือเปล่าอ่ะ
ครับสวัสดีครับ น่าจะดึกๆครับเดี๋ยวครับแป๊บนึง
ครับผม
ครับถ้ามีอะไรก็ทักมาได้ทั้งสองคนได้ครับ
สู้ๆนะ สู้
พรุ่งนี้ยังว่างเหรอครับ
มันเลื่อนนะดิว่างครับว่าง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ๆอ๋อ พี่เอ็ดเวิร์ดเขารู้อยู่แล้ว
อีกแล้วเหรอ รู้อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
อย่าต่อยนะอย่าต่อยนะ
อ๋อโอเคโอเคพี่โอเคเดี๋ยวพาไปนอนโรงพยาบาลพี่หรือพี่จะไปนอนละ
ก็เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนก็ได้
ไปหนูไปพักเดี๋ยว
เอาส้มๆจะไปนอนแล้วใช่ไหม
บ๊ายบายหนูไปพักแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดี
อ๋อครับ
นะฮะ
ครับสวัสดีครับน้อง
พักผ่อนเยอะๆนะครับ
บ๊ายบายครับผม
อันนี้รถได้เลย
สู้ๆนะ
สู้กับอะไร
สู้กับใจ
จัดไปพี่ขึ้นรถ
อยากกินสไปซ์จังเลย
ไม่มี แล้วพี่ผมขอไปหาเรื่องข้างบนก่อน